โอเคนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับจากแอปเล่นเกมฟรีเนาะที่ผมได้ถอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับในวันที่ 30 มกราคมนะจำนวนยอดการถอนเนี่ยอยู่ที่ 401 บาท.95 สตางค์นะครับการถอนเงินตรงนี้เนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่เราได้รับนะครับในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับจำนวน 401 บาท.95 สตางค์นะครับในวันที่ 31 มกราคมนะครับถอนเงินไปเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นนะครับเงินก็เข้าที่ True Money Wallet เลยในเวลาที่ 9 นาฬิกานะครับ24 นาทีนะครับได้รับเงินตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการอัปเดตในแอปกันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ 401 บาท.95 สตางค์นะครับที่ผมได้ทำการถอนไปครั้งล่าสุดนะครับแล้วก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet มาเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังเล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะแอปยังจ่ายอยู่นะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแล้วก็ตัวรูปแอปไว้ให้นะสำหรับแอปที่ใช้ในการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับที่ผมลงคลิป 1,400 บาทไปนะผมก็ได้ทำการถอนเงินเพิ่มนะครับอยู่ที่ 401 บาทจากแอปนี้เลยนะครับใครที่ได้ดูคลิปแล้วเนี่ยก็น่าจะเห็นในคลิปเรียบร้อยแล้วนะใครต้องการดาวน์โหลดก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้ได้เลยส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยและก็ในส่วนของวิธีการสมัครของแอปนะผมได้ทำคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับในส่วนของหน้าหลักของแอปเนี่ยเพื่อนๆน่าจะใช้งานกันเป็นอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินให้เลยแล้วกันถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยก็ให้เราดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเรามาดูที่การถอนเงินนะครับในคลิปรีวิวนะครับ 1,400 บาทนะครับที่ผมได้อัปเดตการถอนครั้งล่าสุดไปผมได้ทำการใช้คะแนนเหรียญทองเนี่ยในการถอนเงินไปอีก1รอบนะเดี๋ยวเรามากดตรงคะแนนเหรียญทองเลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เรากดไปที่รูป2ขีดด้านบนขวามือนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีบันทึกการถอนเงินทุกรายการที่เราถอนออกไปนะผมถอน 1,400 บาทในวันที่ 29 นะครับแล้วก็ได้รับในวันที่ 29 เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับอีก 401 บาทนะครับในวันที่ 30 ผมได้รับเงินในวันที่ 31 นะครับผมก็การถอนเงินตามรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับที่ผมได้ทำการถอนออกไปนะครับทั้ง 2 รายการนะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะในส่วนของตัวแอปนี้นะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับเดี๋ยวต้องขออธิบายอีกรอบเพราะยังมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับการถอนเงิน 1,400 บาทเนี่ยผมพูดหลายคลิปแล้วนะครับแล้วก็ทำคลิปแจ้งเตือนไปหลายครั้งแล้วนะก็จะอัปเดตให้ทุกครั้งที่รีวิวของแอปนี้ให้เข้าใจได้ทุกคลิปนะครับถ้าเราดูคลิปเนี่ยคุณจะเข้าใจในการทำภารกิจ 1,400 บาท ในส่วนของการทำเงิน 1,400 บาทเนี่ยมันเป็นการทำเงินที่ง่าย ได้เงินง่ายมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการทำ 1,400 บาท เราหาได้จากตรงไหนบ้าง 1 เลย เราหาได้จากการหมุนวงล้อ 2 คือการกรอกรหัสโค้ดของเพื่อนนะครับและก็ในส่วนของการทำภารกิจตรงนี้นะครับ แล้วก็การเล่นเกมตัวสุนัขเนี่ยผ่านด่าน เราจะได้รับในส่วนของคะแนนแบงค์เขียวโดยตรง เป็นการหาเงินที่ง่าย แต่ในส่วนของการถอนเงินเนี่ยเขาจะไม่ให้เราถอนง่ายๆ แน่นอน อันไหนที่ได้มายากมันจะถอนง่าย อย่างเช่น คะแนนเหรียญทอง คะแนนเหรียญทองเนี่ยได้ยากและก็ได้น้อยนะครับ มันก็เลยถอนเงินได้โดยที่ไม่ต้องทำเงื่อนไขใด ๆ ไม่ต้องทำภารกิจ ไม่ต้องไปเชิญเพื่อน มีเหรียญทองครบตามจำนวน เราก็สามารถแลกได้เลย แต่ถ้าเรามีในส่วนของแบงค์เขียวครบ 1,400 บาทแล้วนะครับ แต่ว่าในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันจะยังไม่ขึ้นให้เรากดเบิกเงินนะครับ จนกว่าเราจะทำตามภารกิจหรือว่าเงื่อนไขที่ทางแอปเขากำหนดจนสำเร็จถึงจะได้การถอนเงินนะครับ บางคนทำจนจบภารกิจครบ 1 รอบไปแล้ว แต่ว่าถอนเงินยังไม่ได้ก็จะบอกว่าเฮ้ยทำไมมันถอนไม่ได้ล่ะ ก็เล่นครบแล้วนี่ไม่เห็นได้เงินเลยนะครับ ซึ่งการทำภารกิจก็ตามที่ผมพูดไปทุกคลิปนะครับที่รีวิวให้ และก็อัปเดตให้ ทางแอปเนี่ยเขาไม่ได้กำหนดไว้ว่าเราต้องเช็คอินให้ครบ 15 วันนะ 10 วันนะ 5 วันนะ 1 รอบนะ ถึงจะได้รับการถอนเงิน แอปเขาไม่ได้ระบุและก็ไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนว่าเราต้องทำกี่ครั้ง กรุณาอ่านกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวหนังสือเนี่ยมันก็เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะ อ่านให้เข้าใจก่อนว่ากฎการถอนเงินมีอะไรบ้าง แล้วตรงไหนที่เขาระบุอะไรไว้บ้าง เราก็ลองอ่านดูนะครับ อย่างเช่น การทำภารกิจเช็คอิน 15 วัน หลายคนยังไม่เข้าใจเลยว่าต้องเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนสำหรับ 15 วัน การเช็คอิน 15 วัน เราสามารถทำเองได้โดยที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนโดยการเล่นเกม ผ่านด่าน 20 ด่านจะเช็คอินได้ 1 วันนะครับ ก็คือ 1 ครั้งในการเช็คอิน แล้วจะทำได้แค่ 1 ครั้งต่อวันเท่านั้นในการเช็คอิน 15 วัน แต่ถ้าเราอยากจะทำการเช็คอิน 1 วันเนี่ยให้ได้ 15 วันเลย ก็คือเราจะต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนให้ครบ 3 คน เชิญเพื่อนครบ 3 คนเนี่ยเราจะเช็คอินได้ 1 ครั้ง เราจะทำให้ครบ 15 วันเลยก็ได้ แล้วต้องเชิญเพื่อนกี่คน อันนี้เป็นคำถามยอดนิยมนะครับ ต้องเชิญเพื่อนกี่คน วิธีการคำนวณง่ายๆนะครับ ในแต่ละภารกิจให้เราดูตรงนี้เช็คอิน 15 วัน แล้วก็เอา 15 มาตั้ง แล้วก็คูณด้วยจำนวน 3 คนต่อ 1 วันนะครับ เอาตัวนี้ไปคูณกับ 15 มันก็จะเป็นจำนวนคนที่เราต้องไปแนะนำเพื่อนในการทำภารกิจ 15 วัน พอเราจบภารกิจ 15 วันเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มการเช็คอินภารกิจ 10 วัน ภารกิจ 10 วัน อันนี้เราก็สามารถทำเองได้นะครับ โดยการดูโฆษณาครบ 10 ครั้ง จะกดเช็คอินได้ 1 ครั้งต่อ 1 วันนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเช็คอินแบบรวดเร็วนะครับก็คือการเชิญเพื่อน 3 คนเหมือนเดิมเหมือนกับ 15 วันเลยนะครับเชิญเพื่อนกี่คนก็ได้นะครับผมก็ให้ครบจำนวนภารกิจเช็คอิน 10 วัน ต่อมาเมื่อเราทำจบภารกิจเช็คอิน 10 วันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีภารกิจต่อก็คือการเช็คอิน 5 วัน การเช็คอิน 5 วันเนี่ยมันจะเป็นการเชิญเพื่อนทั้ง 2 แบบนะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเล่นเกมใช่ไหมถ้าเป็นภารกิจ 5 วันเนี่ยมันก็จะเป็นการเชิญเพื่อน 3 คนเหมือนกับอันล่างนะครับซึ่งเราจะต้องไปเชิญเพื่อนนะครับในส่วนของภารกิจเช็คอินรอบสุดท้ายก็คือ 5 วันเพราะว่าเราทำจบครบทั้ง 3 แบบละ 15 10 5 แล้วทำไมมันยังกลับมาให้เราทำอีก ก็ตามที่ผมพูดไปก็คือแอปมันไม่ได้กำหนดว่าต้องเช็คอินให้ครบกี่ครั้งนะครับถ้ามันมีให้เราทำเราก็ทำส่วนตัวผมเองผมก็ทำตามภารกิจที่เขาขึ้นมาให้เราทำนั่นเองนะครับถ้าเราอยากจะร่นระยะเวลาในการถอนเงินเร็วขึ้นเนี่ยก็คือการเชิญเพื่อนเช็คอินล่วงหน้านะครับเพราะว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยมันเชิญได้ไม่จำกัดจำนวนคน แล้วก็ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งในการเชิญต่อ 1 วัน ยิ่งถ้าเราเชิญเพื่อนได้เร็ว เชิญเพื่อนได้เยอะมันก็จะเช็คอินได้เร็วขึ้นนะครับแล้วมันก็จะร่นระยะเวลาในการถอนเงินได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับผมทำการเช็คอินมา 6 วันแล้วนะครับแต่จริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นทั้ง 6 วันนะในการเช็คอินผมเชิญเพื่อนแล้วก็กดเช็คอินล่วงหน้าได้เลยนะครับการเชิญเพื่อนเชิญได้หลายรูปแบบหลายวิธีหลายช่องทางจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok เราสามารถไปทำการเชิญเพื่อนหรือว่าแนะนำเพื่อนต่อได้การแนะนำเพื่อนเนี่ยผมก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook ที่ผมทำสอนไปหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่าผมเชิญเพื่อนแล้วไม่มีคนดาวน์โหลดผ่านลิงก์เลยไม่มีคนสนใจเลยในการแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยบางคนมาดูที่การเชิญเพื่อนนะมาดูที่คำว่าเชิญชวนนี่ครับมันจะมีคำว่าเชิญเลยกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีการคัดลอกข้อความตรงนี้เรากดคัดลอกเนื้อหาไปนะพอเราคัดลอกเสร็จปุ๊บให้เราตกแต่งโพสต์ของเรานิดหนึ่งอย่างเช่นรูปภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับรูปภาพข้อที่2เป็นในส่วนของข้อความกรุณาเขียนข้อความนิดหนึ่งนะครับว่าตัวงานที่เราแชร์ไปเนี่ยคืออะไรมันทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินครับช่วยอธิบายให้คนที่เขาผ่านมาเห็นโพสต์ของเราเนี่ยได้อ่านแล้วก็เข้าใจแล้วก็จะช่วยให้มันสนใจน่าทำมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าเราคัดลอกข้อความตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาไปโพสต์ลงในเฟซของเราบางคนเข้ามาเจอเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันไม่ดูเหมือนไม่น่าเล่นนะครับบางคนเขาก็ไม่เข้าใจว่าแอปที่คุณแชร์ไปเนี่ยมันคืออะไรเขาก็จะไม่ดาวน์โหลดนะครับตัวอย่างในการแนะนำเพื่อนถ้าอยากจะให้ชัวร์ในการมีรายได้เร็วขึ้นเนี่ยคือการอธิบายนะครับอย่างเช่นการพูดนะครับหรือว่าทำคลิปวิดีโอนะครับอันนี้เป็นการอธิบายโดยที่เราเข้าใจเองแล้วเราก็มาอธิบายนะครับบางคนก็จะบอกว่า ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับทำคลิปไม่เป็นนะครับ อันนี้เราต้องเริ่มทำดูนะ อย่างเช่นการโพสต์ก่อนนะครับแคปรูปภาพในแอปนี่แหละเอาไปโพสต์ แล้วก็แปะลิงก์แปะรหัสโค้ดเขียนข้อความให้น่าสนใจนะครับ ก็ลองไปทำดูได้ ผมทำคลิปสอนแล้วนะว่าต้องทำอย่างไร ในส่วนของการโพสต์ และก็การทำคลิปวิดีโอนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับในช่องได้เลย ก็อัปเดตให้ประมาณนี้แล้วกันเนาะหวังว่าจะเข้าใจในส่วนของการถอนเงิน 1,400 บาท แล้วก็คะแนนเหรียญทองเป็นการอัปเดตครั้งล่าสุดแล้วกัน ทุกครั้งที่ผมจะถอนเงินหรือว่ารีวิวแอปนี้เนี่ยผมก็จะพูดทุกครั้งเนาะในส่วนของการถอนเงิน 1,400 บาท ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกัน สวัสดีครับ